พอดีแหละฝนตกมาล่างขี้ดินออกจากห้างน้ำให้พี่น้องได้รับชม ฝนตกก็ลุยกันอยู่นี่แหละครับ เอา เจ้าคูบุสุ PC 200เอาไปรับชมกันต่อครับผม ฝนตกครับ ตกพุยๆนี่แหละครับพอดี บรรยากาศเย็นๆ โอเกกโกเกก ดังลั่นคักขนาด จกบดมือก็ได้ ฝนตกฝนลงแดดออกนั่งในห้องแอร์ ใช้งานในห้องแอร์เนี่ยครับ เอา ลบเพิ่นก่อน อุ้ยขึ้นแบบง่ายๆเลยครับ ถ้าเป็นตอไม้ย่างก็สิจกยากก่อนจักหน่อย แต่ว่าก็มันสิเป็นแถวเป็นแถวอันนี้มัน จากไม้ซักไม้หยังมันร่วมกันครับ สิใช้เวลาในจักหน่อยแต่ออกง่ายครับ ช่วงหน้าฝนนี่ ถ้าวิทย์หลังตุลาไปนี่ ก็สิยากแน่ครับ เพราะว่าดินมันอยากแห้งแน่ อันนี้จกออกสบายครับ นี่ คุยออกคุยออกรวด เอาประวัติระยะห่างครับ ไปเบิ่งกันเลยครับนี่ พอดีแหละฝนตกมาล้างขี้ดินออกจากฮากนำ เวลาดันจังออกง่ายครับมันจังไปบ่หนัก โอ้ เสียงดันดังลั่นคัก โอ้ ทุยเอาบาทเดียวเลย เสียเป็นแดนเป็นแดนไว้ครับ กันงัวกันยังเข้ามา ฝนก็ตกเริ่มแห้งขึ้นแล้วครับ เอา โอ้ ดังสนั่นเลย เบิ่งกันยาวๆครับ ฝนตกปล่อยๆลิ่นๆ ถ้าแห้งกว่านี้ก็สิไปกันแหละครับโอ้ มนเพิ่นขึ้นเทิงแมคโครพุ่นแหละ โอ้ เรื่องความแห้งนี่บ่ต้องเว้าถึงเลยครับ สะกิดน้อยเดียว คักขนาดครับ ย่อข้อบานงูเห่า แมคโครเจซาวครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้างานอยู่มุกดาหารครับ เลือกตอไม้สัก งานเหมาครับแปลงนี้